โยมขอเรียนถามแค่คำถามเดียวนะคะ
ครับ
พระอาจารย์ก็ขึ้นมาตอนแรกเกี่ยวกับความเครียด
อ่าอ่า
สำหรับคนที่ไม่ได้มาปฏิบัติไม่เคยรู้ไม่เคยอะไรมาก่อนเลยทางด้านนี้นะเจ้าค่ะ
อ่าอ่าใช่ครับ
ถ้าเกิดความเครียดขึ้นมาแล้วเนี่ย บางครั้ง หรือแม้กระทั่งโยมเมื่อก่อนก็ไม่รู้จะจัดการกับตัวเองอะไรยังไง
อ่าอ่า
ได้แต่โมโหได้แต่ฉุนเฉียวโทสะแล้วทำอะไรในสิ่งที่มันรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อืมครับ
อยากเรียนถามท่านพระอาจารย์ เมตตานะคะให้คำแนะนำหรือมีกลวิธีหรือการที่จะ จับมันได้ยังไง
จัดการ ต้องถามว่าในความเครียดอ่าเครียด ในเรื่องที่ยังอยู่ปัจจุบันหรือว่าเรื่องที่มันจบไปแล้ว เพราะบางคนเครียดเพราะเรื่องจบไปแล้วก็มีบางคนโกรธกัน ห้าปีสิบปีก็มี พอมาเจอกันอีกทีก็โกรธกันเครียด กัน ถามว่า ได้ประโยชน์อะไร เรื่องที่มันจบไปแล้วอย่างนี้ แต่ในทางพุทธศาสนาเนี่ยก็ให้มองที่เรื่องปัจจุบัน โดยเฉพาะวิปัสสนาก็คือ เรื่องมันจบไปแล้วเรื่องมันผ่านไปแล้ว แล้วก็อะไรที่ อภัยให้กันได้ก็ต้องอภัย ก็คือต้องปล่อยวางให้เป็น ฝึกการปล่อยวาง คำง่ายๆที่อาตมาจะ ก็คือจะ คิด ไว้เสมอก็คือ ในเมื่อเราพยายามถึงที่สุดแล้วก็ช่างมันเถอะ ต้องช่างมันเถอะให้เปลี่ยน ในการ ปล่อยวางในพวกนี้เข้าใจคือมองโลก อย่างอย่างเป็น เป็นธรรมะมากขึ้น ถามว่าถ้าเครียดเรื่องการงาน การงานถ้าหากว่าเราทำ ทำหน้าที่ตัวเองได้เต็มที่แล้ว ผลของมันมันอาจจะออกมาไม่ ไม่ได้ตามที่เราตั้งใจไว้แต่ในเมื่อเราตั้งใจเราทำเต็มที่แล้ว นั่นก็ถือว่า โอเคละ เพราะฉะนั้นก็ผลมันจะออกมาจะเป็นยังไงมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเราทำเต็มที่แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลกับมัน อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ ช่างมัน อะไรที่ยังไม่มาถึงครับนี่ อะไรที่ยังไม่มาถึงเราก็อย่าไปกังวลแต่ว่าไม่ใช่ประมาทพลั้งเผลอจนปล่อยเผลอเลอไปเราก็ต้องเตรียมการ แต่ว่าอย่ากังวลจนเกินเหตุ อย่ากังวลจนทำลายตัวเอง บางคนบางเรื่องเนี่ย เรื่องที่เราคิดว่ามันจะเป็นแล้วก็เป็นเรื่องปกติคนด้วยนะ เรื่องอะไรที่ยังไม่มาถึงเวลาคนคิดเนี่ยจะคิดเป็นเรื่องเสียหายใหญ่โต เป็นเรื่องคิดมองโลกในในมุมลบ เป็นเรื่องที่เสียหายใหญ่โตจน พอเมื่อถึงเวลาจริงๆแล้วเรื่องมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเลย ไม่ได้รุนแรงไม่ได้ ขนาดที่เราคิดเพราะนั้นก็ เราก็เตรียมตัวไว้แต่ว่าอย่าไปตื่นตระหนก กับในเรื่องเรื่องปัญหาที่ยังไม่มาถึง ในในมุมมองของอาตมานะ อาตมาก็ ถ้าเข้าใจเรามองในวิปัสสนาก็คือ เรื่องมัน ถ้าเรื่องไหนที่มันจบไปแล้วก็คือจบ มันดับไปแล้ว เรื่องไหนที่ยังไม่มาถึงเราก็อย่าไปกังวลกับมันมากแต่ว่าให้เราเตรียมตัว เตรียมตัวให้พร้อมแค่นั้นเอง เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องปัจจุบัน
แต่ถ้าคนไม่เคยปฏิบัติธรรมเลยค่ะ
ไม่เคย
จะมาบอกว่าปัจจุบันนะ เอ่อ จะต้องปล่อยวางนะละวางนะผ่อนปรนอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาทำไม่ได้อะเจ้าค่ะ
อืม อืม ยังไม่ไม่เคยปฏิบัติ รู้หนออยากเดินหนอสามครั้ง อยากเดินหนอ อยากเดินหนอ อยากเดินหนอเห็นเท้าขวา เห็นเท้าขวาหนอ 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 ขวา ย่างหนอ เห็นเท้าซ้ายหนอ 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 ซ้ายย่างหนอ อ่าไม่ทำไม่ได้ในเรื่อง ในเรื่องอะไรต้องดูก่อน
แล้วมองไม่เห็นด้วยว่าทำแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไร
ถ้าอย่างนั้นต้องถามว่า เครียดเรื่องอะไรก่อน
อย่างว่าถ้าม
ต้องเข้าใจี
จะต้องทำหลายอย่างมากเลยในวันวันหนึ่งอะเจ้าค่ะ
อืม วันวันหนึ่ง ก็ต้องจัดการวางแผนนะโยม
เจ้าค่ะ
ก็ต้องจัดการวางแผน แล้วก็เรื่องความเครียดอย่างเงี้ยความเครียด มันก็มีถ้าหากว่าพูดแบบทางโลกโลกเลยก็คือ บางอย่างก็ต้องช่างมันเถอะ ในเมื่อเราแก้ปัญหาไม่ได้บางอย่างเราแก้ปัญหาก็ต้องปล่อย ตามปล่อยไปตาม มันไม่ได้ อะไรมากมายอยู่ ต้องปล่อยวางได้ก็ต้องคืออาตมาก็ยังยืนยันคำเดิมช่างมันเถอะ มันเป็นคำที่เบาที่สุดอาตมาว่าถ้าพอช่างมันเถอะเนี่ยอะไรที่มันหนักๆมันก็จะเบามากขึ้น ในการในการใช้ชีวิตทั่วๆไปนะเพราะว่าหากว่าเราถือมัน เรายึดถือทุกเรื่องไม่ได้โยม เราไปแบกหลายๆเรื่องไม่ได้บางอย่างมัน แบกไว้มันก็หนัก ก็ต้องปล่อยมันไป ยิ่งแบกก็ยิ่งหนักถ้ารู้ตัวว่า รู้ตัวว่ามันหนักโยมโยมจะแบกไว้ทำไม ใช่ไหมโยมรู้ตัวว่าหนักรู้ตัวว่าเออทำแล้ว มีปัญหา แต่ว่าในการปล่อยวางเราก็ต้องบวกลบคูณหารให้ดีสำหรับการใช้ชีวิต นะปล่อยตัวไหนไปปล่อยอะไรไปบ้างนะ มันจะดี มันจะเสียมากเสียน้อยมันจะดีมากดีน้อย อะไรอีกไหมแต่มาตอบได้แค่นี้แหละถ้าเป็นปัญหาทั้งโลก
ปกติแล้วเนี่ยเราธรรมเนี่ย ถามว่า เรามอง อย่างปกติเรามองเป็นสิ่งดีหรือไม่ดี
ดีนะที่เห็นแต่ที่จริงมันไม่ดี
นิวรณ์ความคิดความฟุ้งซ่านเป็นสิ่งที่ดีไม่ดี
ไม่ดีเจ้าค่ะ
เออเรามองมันเป็นศัตรูอยู่ เราจึงหาตัวมัน เราเวลามันเกิดขึ้นเราจะ ไม่พอใจทันทีเลยใช่ไหม เอาวิธีใหม่คราวนี้ คิดว่าเขาเป็นเพื่อน เขาเข้ามาสวัสดี คุณความคิด ฉันรู้ว่าคุณมาแล้วฉันขอปฏิบัติธรรมก่อนนะ คุณกลับไปก่อน ทุกครั้งต้องสวัสดีเขาทุกครั้ง เอาลองดูนะ เราอย่ามองเพราะว่าทุกอย่างถามว่าเรามองเขาเป็นศัตรูก็เกิดไหม เกิด เกิดแล้วแถมเป็นโทสะด้วย เราไม่พอใจด้วยแต่ถ้าหากว่าเราเรามองมันเป็นเพื่อนเป็นไงโยม
เราตมาไม่รู้ว่าต้นเหตุมันเกิดอะไร
เออเป็น
ก็จะแก้ปัญหาได้ก็ต้องรู้ต้นเหตุก่อนใช่ไหมโยมไม่งั้นผลมันออกมา เราก็ไม่รู้ถ้าแบบตอบรวมๆมันก็ว่าได้แค่นี้
แล้วก็ให้ ฝึกทำสมาธิไหมเจ้าคะให้ให้ ให้สงบลงแล้วก็จะมองเห็นถึงคุณค่าของความสงบ
อืมถ้าหากว่ายังมีความกังวลอยู่มีความนี่อยู่ ก็เดี๋ยวไม่ก็ฝึกได้ก็ฝึก ฝึกได้ก็สมควรที่จะฝึก เพราะว่าคนที่จะฝึกสมาธิได้นี่ ก็ต้องต้องนิดนึง ก็ต้อง ปล่อยละละวางละวางได้ อย่างอย่างโยมที่มากันเนี่ยเขาวางภาระทาง ทาง งานทางอะไรเข้ามาก็ถึงมาได้ อันนี้แต่ว่าการฝึกสมาธิเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ ครับสำหรับตัวเขาเองคนสำหรับผู้ฝึกเอง ฝึกเอง การฝึกสมาธิการฝึกวิปัสสนา เป็นประโยชน์อย่างมาก แต่ถ้าหากว่าทำได้ทำเป็นแล้วมันก็จะมีประโยชน์สำหรับคนรอบข้างด้วย ไม่ใช่เฉพาะตัวตัวผู้ปฏิบัติเอง
เพราะฉะนั้นแล้วในการที่เริ่มต้นอาจจะเอ่อเริ่มต้นในการที่ว่าเห็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียในสิ่งที่เรากำลังทำด้วยมันเป็นผลร้ายต่อตัวเราเอง
ใช่ อันไหนที่เป็นอันไหนที่เป็นผลเสียแล้วก็ค่อยๆค่อยๆใช่
ทิ้งมันไป เจ้าค่ะ
ค่อยๆวาง ค่อยทิ้งไปอันไหนที่เป็นผลอันไหนเป็นผลดีกับชีวิตเราเราก็ดูแล
ค่ะ
เก็บรักษาไว้ แต่ว่าดูแลไว้ไม่ใช่ยึดนะโยม อย่างสมมติว่าลูกเราดีเราไม่ใช่ว่าเรายึดลูกเราไว้จนไม่ปล่อยเลยนะก็ต้องปล่อย อันไหนที่ดีเราก็ต้อง ดูแล ใช้ไปแต่ในฐานะที่สมควรการดูแลไม่ใช่การยึดติดไม่ใช่การยึดเป็นของเรา เพราะว่าจริงๆแล้ว เราเป็นแค่ผู้มา เยี่ยมโลกนี้แค่ชั่วคราวใช่ไหมโยม อะไรอีก
น้อมกราบ
สาธ
ขอบพระคุณอนุโมทนาเจ้าค่ะ
ุ สาธุ อันไหนไม่ถูกใจขออภัย เพราะว่าตอบได้แค่นี้โยมอันไหนรู้ก็ตอบว่ารู้อันไหนไม่รู้ก็ตอบว่าไม่รู้แค่นั้นเอง